อ่าสวัสดีนะนะทุกคนนะครับ ผมน้าเอกนะครับ วันนี้น้าเอกได้รอกสวยสภาพนางฟ้ามาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ที่เขียนไว้นะครับ มันคือ Metanium นะครับ Shimano metanium นะครับ เอช จี นะครับ เอช จี นี่รอบเจ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดนะ ตัว Metanium ล่าสุดนะ เอ็ม จี แอล spool ด้วยนะครับ spool เอ็ม จี แอล นะครับ อ่าเป็น Metanium ตัวล่าสุดปี สองสิบ นะครับ ดูสภาพกล่องแล้วเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่า ราคาไม่แพงนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งแล้วนะครับ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นมือสองนะครับ อ่ะก็มีถุง ถุงรอกหนึ่งอันนะ เป็นถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็เอ่อติ๊กเกอร์กันรอยนะครับ ใบรับประกันนะครับ คู่มือไดอะแกรมน้ำมันอ่า คู่มือไดอะแกรมนะครับ ใบรับประกันนะครับ มอคโคลี่ครับ เก็บก่อน เก็บก่อน อ่า แปดพันแปด นะ ใครว่าไม่แพงก็ดูคลิปต่อไปเลยนะครับ ดูรายละเอียดรอกต่อไปเลยนะครับ อ่า ใครว่าไม่แพงก็มาชมคลิปต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องหน่อย อ่าครับนะนะ ทีนี้ มาดูรอกกันนะครับ อย่างที่บอกต้นคลิปนะครับ นางฟ้านะครับ ตัวนี้นางฟ้านะครับ รอบเจ็ดด้วยนะครับ หมุนซ้ายด้วยนะครับ หมุนซ้ายนะครับ รอบเจ็ด เดี๋ยวดูตรงไหน นี่นะฮะ อ่ะ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ มาดูร่องรอยกันเลยนะครับ รอกมันรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้น้าเอกได้มานี่ บอกเลยว่าผมไม่ได้ทำอะไรแบบทำความสะอาดอะไรเลยอะแบบว่าไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลยนะ มันไม่มีคราบน้ำไม่มีคราบฝุ่นอะไรเลยนะ นี่แค่ เติมจาระบีที่เฟืองเอ่อสับปะรดเฟืองตัวหนอนเนี่ยไปให้นะครับ ก็เป็นจาระบีชิมาโน่นะครับ เนี่ย นี่ก็เติมไปให้นะครับ ป้ายเติมไปให้นะครับ แล้วก็ มีหยอดน้ำมัน spool นะครับสาม สามลูกนะครับสามตำแหน่งนะครับ มันจะมีที่ฝาตรงนี้หนึ่งตำแหน่ง ที่ spool หนึ่งตำแหน่ง แล้วก็ปรับคอนหนึ่งตำแหน่งนะครับ น้ำมันที่ใช้หยอดเพิ่มเติมให้ก็เป็นน้ำมัน ไอ โอ เอส นะครับ เบอร์ศูนย์หนึ่งนี่นะครับ เท่านั้นเองครับหยอดน้ำมันกับทาจาระบีแค่ แค่นี้เองนะครับ ส่วนเรื่องความสะอาดเนี่ยความสกปรกน้าเอกไม่ได้ทำอะไรเลยก็อ่าก็ดูกันเองเลยครับ ว่ารอกมันไม่ไม่ได้สกปรกนะครับ สภาพนะครับโอ้โหโคตรดีเลยอะ เจ้าของรอกบอกว่า ซื้อมาลองแล้วไม่เข้ามือนะครับ แล้วก็ก็เลยอยากจะขายนะครับ เพราะว่าเจ้าของรอกเนี่ยเป็นสายไดว่านะครับ เลยอยากอยากลองตัวนี้ก็ซื้อมาหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่น หมื่นสามมั้งนะ ตอนนี้ราคาของใหม่ก็อยู่ประมาณนี้นะครับหมื่นสามบางร้านหมื่นสองนะครับ บางร้านหมื่นสองนะครับ บางร้านหมื่นสามนะครับ ก็ ก็ยังมีของใหม่ตามร้านใหญ่ๆก็อยู่ราคานี้นะนี่ก็เช็คเช็คดูแล้วนะครับ เจ้าของรอกเขาบอกว่าเขาซื้อมาราคา ราคาเนี้ยนะฮะหมื่นสามหมื่นสองเนี่ยครับ อ่า แล้วก็ สาเหตุที่ขายก็คือถามว่าทำไมถึงขายรอกมัน ยังใหม่ยังสวยอยู่เจ้าของเขาบอกว่า มันตีไม่เข้ามือเขานะครับ ก็คือว่ารอกมัน อย่างว่าแหละเนาะเข้ามือไม่เข้ามือมัน มันก็เป็นไปได้นะครับ แล้วก็เราก็มาเช็ครอกดูว่าเฟืองเนียน ไม่มีปัญหาเรื่องอะไรสักอย่างเลยนะครับ ลูกปืนหมุนลื่นดีนะครับ ใส่น้ำมัน ไอ เอส ไปให้ด้วยนะครับ เติมให้ นะครับ ปกตินะครับ ลื่นปกติ ตัวนี้ก็เป็นระบบเม็ดลานะครับ แล้วก็ปรับ ตรงนี้ละเอียดได้อีกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวมาดูร่องรอยกันก่อนนะครับ เอาว่าร่องรอยไม่มีดีกว่า <laughs> เออเอาว่าร่องรอยไม่มีดีกว่านี่เอกพลิกหาดูแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วกันจะจะถ่ายให้ดูอีกแล้วกันนะครับ ว่า ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ดูแล้วมันก็ไม่มีร่องรอยนะ แปดพันแปด ใครหาอยู่นี่โคตรถูกเลยนะ โคตรถูกเลยนะนี่เอกหารอกนางฟ้ามาให้นะครับนะครับ โคตรถูกเลยนะครับ ใครจะซื้อมือหนึ่งอยู่ลองดูตัวนี้นะครับ สภาพ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นเลยนะครับน้าเอกบอกเลยนะครับ ทั้งสภาพภายนอกทั้งสภาพภายในนะครับ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์หมดเลยนะครับ น้องๆของใหม่เลยอ่ะแบบ ของใหม่เลยอ่ะแบบหมุนดูเนี่ยแบบ แน่นๆนุ่มๆเลยนะครับ นะครับ อ่ะอันนี้ก็ปรับเม็ดลาปรับละเอียดได้อีกหนึ่งตำแหน่งถึงปรับได้ถึงเลขหกนะครับ นะครับ อ่ะ รอกสะอาดไม่สกปรกนะ ก็อย่างที่บอกว่าได้มาไม่ได้เช็ดอะไรเลยนะครับ สภาพมันคลีนๆอยู่แล้วนะครับ สวยๆเลย นางฟ้าเลย ไม่มีอะไรนะ ภายนอกสวยนะครับ หนอบเนิบอะไรสวยหมดนะครับ นะครับ เนี่ย เนี่ย คุ้มอ่ะ ได้ไปราคา แปดพันแปดร้อย พร้อมส่งนะ คุ้มนะ คุ้มนะ เดี๋ยวมาเปิดสปูลให้ดู อ่ะ เนี่ย นี่ก็หยอดน้ำมันเติมไปให้นะครับ สองสามหยดนะครับ ของ ไอ โอ เอส นะครับ ปูน เอ็ม จี แอล นะครับ เป็นตัว V นะครับ เห็นไหม เห็นไหม เป็นตัว V นะครับ เม็ดลานะครับ สปูนนะครับ ก็ดูนะครับ สปูนไม่มีตำหนิอะไรเลยนะฮะ ลูกปืนตรงนี้ก็หยอดน้ำมันเติมไปให้นะครับ อ่า เป็นไง สะอาดไหม นางฟ้านะครับ นางฟ้านะครับ สวยมากนะ สวยมากอ่ะ คุ้มเลย ใครหาอยู่นะ ใครหาอยู่นะ แปดพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ มีตัวเดียว มีตัวเดียวนะครับ รีบๆทักมาเลยนะครับ เมทาเดียมนะครับ ปี สองศูนย์สองศูนย์ นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ หมุนซ้ายรอบเจ็ดนะครับ แปดพันแปดร้อย บาท พร้อมส่งนะครับ มีกล่องคู่มือด้วย มีน้ำมันด้วยนะครับ ที่ให้ดูต้นคลิปนะครับ อ่ะ เนี่ยนะฮะ อ่ะ สนใจก็ทักข้อความเพจมานะครับนะนะ มีตัวเดียวนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ